สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ก็ถ้าเรารู้และเข้าใจนะเพราะว่าหลายท่านก็เรียนมาแล้วครับพุทธประวัตินะว่าการอุบัติเกิดขึ้นนะของพุทธศาสนาเนี่ยคือคำสอนของพุทธะนั่นเองนะก็เกิดมาจากการตรัสรู้เองโดยชอบนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้นะในจิตพระองค์แล้วนะชำระล้างกิเลสนะให้หมดจดแล้วเนี่ย พระองค์ก็นะนำสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ยมาประกาศสอนนะก็เรียกว่าเป็นศาสนาเป็นคำสอนนะของพุทธะหรือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ สิ่งนี้พระองค์นะตรัสรู้แล้วมาสอนเนี่ยก็ทำให้มีสาวกนะที่รู้เห็นเพราะว่าประพฤติปฏิบัติตามเราก็เกิดการบรรลุธรรม นะได้ดวงตาเห็นธรรมนะเป็นพระโสดาบัน แล้วก็เถิบชั้นไปนะครับในที่สุดก็บรรลุเป็นพระอรหันตสาวกในพุทธศาสนา ก็จึงทำให้มีศาสนาพุทธที่เกิดตั้งมั่นมานะจนถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็มีการจดจารึกคำสอนของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกพระอริยสงฆ์สาวกทั้งหลายอยู่ในคัมภีร์ซึ่งชื่อว่าพระไตรปิฎกซึ่งมีอยู่สามหมวดนะก็คือมี พระวินัยปิฎกนะพระสุนพระสุตตันตปิฎกนะครับแล้วก็พระอภิธรรมปิฎกนะซึ่งถือว่าเป็นแผนที่สำคัญ เป็นหนึ่งในหัวใจที่สำคัญในพุทธศาสนานะครับแผนที่ที่ละเอียดมีการบอกกล่าวชัดเจน นะครับซึ่งผมก็ได้มีโอกาสศึกษาปริยัติธรรมถึงแม้จะไม่ได้อ่านพระไตรปิฎกนะครับนะครบถ้วนนะเหมือนกับที่ เป็นภาษาบาลีทั้งหมดนะแต่ก็ได้ศึกษาฉบับประชาชนซึ่งก็น่าสนใจนะครับก็มีโอกาสอ่านมีโอกาสศึกษา ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าต้องลงมือประพฤติปฏิบัติ นะธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเราอ่านศึกษาอย่างเดียวเขาเรียกว่าปริยัติธรรม ถ้าขาดการปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกเจริญนะครับสติภาวนาซึ่งก็แบ่งเป็นสมถะภาวนาคือการทำสมาธินั่นแหละครับแล้วก็การเจริญวิปัสสนาภาวนา ก็คือการทำ ปัญญานะให้ยิ่งขึ้น นะก็คืออบรมจิตนะด้วยสมาธิด้วยปัญญานั่นเองโดยมีศีลเป็นฐานนะถ้าเราเห็นหลักการแล้วจะเข้าใจว่าอริยมรรคมีองค์แปดประการเนี่ย ที่แบ่งเป็น นะครับแปดองค์ประกอบนะก็ขมวดเข้ามาเป็นนะศีลสมาธิปัญญา นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติได้ถูกต้อง นะเราก็จะเห็นจิตทำงาน การทำงานของจิต จิตมันทำงานได้อย่างไรนับตั้งแต่นะการผัสสะนะ ก็คือตาเห็นรูปนะครับหูได้ยินเสียงจมูกนะสัมผัสกลิ่น ลิ้นสัมผัสรสนะครับกายสัมผัส แล้วจับต้องนะต่างๆนะครับแล้วก็ทาง ใจหรือมโนนะสัมผัสเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความนึกคิดทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละครับก็คือการที่ใช้จิตดูจิต จิตเห็นจิตเรียกว่าการเจริญสติภาวนา อบรมจิตนะให้อยู่กับปัจจุบันนะสติธรรมก็คือปัจจุบันธรรมอบรมจิตให้อยู่ในปัจจุบัน แล้วอบรมจิตให้เกิดความสงบ นิ่งนะมีกำลังด้วยสมาธิ แล้วก็อบรมจิตให้เห็นรู้ตามความเป็นจริงของรูป นะครับประธรรมและก็นามธรรม เรียกย่อๆว่ารูปนามและกับขันธ์ห้า ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราสิ่งใดไม่เที่ยงมีความ เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาเป็นทุกขังสิ่งนั้นไม่มีตัวตนที่แท้จริงเป็นอนัตตา นะเพื่อให้จิตนี้ฉลาดนั่นเอง แล้วก็สงบนะแล้วก็สามารถปล่อยวางได้เพราะนี่คือหลักการสำคัญในพุทธศาสนา ต้องมีปริยัติปฏิบัติ และสุดท้ายถ้าเกิดใครนะทำได้บริสุทธิ์บริบูรณ์มรรคบริบูรณ์ก็ส่ง ให้เกิดผลขึ้นในจิต นะก็เรียกว่าปฏิเวธธรรม ก็จะครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ นะก็เรียกว่าปริยัติปฏิบัติแล้วก็ปฏิเวท นะก็จะเห็นการทำงานของจิตรู้การทำงานของจิตเห็นมรรคจิตผลจิตในจิตตนเองนั่นเอง วันนี้คือวิธีการพิสูจน์หลักพุทธศาสนา ก็คือต้อง ปฏิบัติด้วยตนเองรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตนเองเขาเรียกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ นะครับนี่คือหลักพุทธศาสนานะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่ก่อนมีวิทยาศาสตร์เกิดขึ้นมาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วนะนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็มีการถ่ายทอดสั่งสอนลงมานะนี่คือเรื่องของจิต มีการจดบันทึกไว้นะในพระไตรปิฎกเพราะฉะนั้น แนวทางการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมของผมเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าก็เห็นสอดคล้องกับตำรับตำราในพระไตรปิฎกในแผนที่ใหญ่ แผนที่หลักแผนที่สำคัญนะครับ นะเพราะฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรมของผมเนี่ยนี่เกิดจากการปฏิบัตินะฮะไม่ได้เกิดจากการนึกคิด มีโอกาสได้เจริญสติภาวนาทำสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนา ก็เห็นการทำงานของจิต ว่าจิตมันไปรับรู้อารมณ์ผ่านทางทวารทั้งหกตาหูจมูกลิ้นกายใจอย่างไร นะครับมันเกิดความทุกข์ขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะลดละความทุกข์ได้อย่างไร นะครับโดยการฝึกนะเจริญนะสติปัญญาเจริญจิตใจตัวเองให้อยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการ ก็เห็นสอดคล้องตามแผนที่หลักแผนที่ใหญ่เนี่ยแหละครับเรื่องของมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง นั้นใครที่ยังไม่เคยฝึกฝนปฏิบัติ แนะนำเชิญชวนนะครับให้มาฝึกฝนปฏิบัติพิสูจน์ด้วยตนเอง นะอย่ามัวแต่คิดอย่ามัวแต่นึกนะโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้นะครับความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์สูง ผู้คนจำนวนมากที่เรียนวิทยาศาสตร์การเรียนวิทยาศาสตร์กระบวนการวิทยาศาสตร์เนี่ยคือกระบวนการของการนึกคิด นะของการใช้ตรรกะเหตุผลของการค้นหาเหตุผลต่างๆซึ่งก็คือใช้สมองนั่นเอง นะใช้สมองในการขบคิดนึกค้นหาปะติดปะต่อตามกระบวนการวิทยาศาสตร์นะครับสังเกตเก็บรวบรวมข้อมูลตั้งสมมุติฐานทดลองสรุปผลแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นความรู้ในวิทยาศาสตร์ปัจจุบันนี้ไปไกลทีเดียวโดยเฉพาะนะครับนะทางด้านสมองนักวิทยาศาสตร์ก็มีความเชื่อว่าสมองนี่แหละ นะเป็นที่อยู่ของจิตและเป็นบทสรุปทั้งหมดของจิต นะซึ่งผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับนะว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะว่าวิทยาศาสตร์จะอธิบายพุทธศาสนาได้ถูกต้องทั้งหมด นะอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้ทำคลิปไปแล้วอธิบายให้ฟัง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจิตก็คือผู้สั่งการนะสมองก็คือระบบ นะที่รับคำสั่งนะจากผู้สั่งการอีกทีหนึ่งการทำงานของสมองซึ่งประกอบด้วยส่วนต่างๆและการส่งสัญญาณจากสมองนะเข้ามาที่เส้นประสาทต่างๆนะเส้นประสาททางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และความนึกคิดอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยมีอยู่จริงฮะในเชิงวิทยาศาสตร์ นะครับมันทำงานแบบนั้นจริงๆส่งสัญญาณไฟฟ้าแบบนั้นจริงๆ ซึ่งก็ตรวจวัดสัญญาณไฟฟ้าได้นะด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์แต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ตรวจวัดไม่ได้คือจิต นะว่าจิตมันทำงานอย่างไรภายใต้ระบบของสมองเพราะว่าปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือวัดทางวิทยาศาสตร์ที่ไปจับต้องจิตซึ่งเป็นนามธรรมได้ นะครับคลิปนี้จึงมาชวนคุยกัน ว่าท่านเรียนวิทยาศาสตร์มาดีศึกษาความจริงทางวิทยาศาสตร์มาดี แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปพุทธศาสนาด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น มีโอกาสพิสูจน์ฝึกฝนเจริญสติภาวนาพิสูจน์ด้วยตนเองใช้จิตดูจิตเจริญสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา แล้วท่านก็จะรู้จะเข้าใจ นะว่าจิตกับสมองเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกันหรือเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน เพราะผมจะพูดอย่างไรนะครับนะถ้าท่านเพียงใช้ความนึกคิดใช้ตรรกะเหตุผลทางวิทยาศาสตร์การทำงานของระบบสมองท่านก็มองเห็นเพียงเท่านั้นจริงๆนะแต่ว่าถ้าท่านมีโอกาสมาพิสูจน์ด้วยตนเองด้วยการฝึกฝนปฏิบัติธรรมใช้จิตดูจิต เห็นจิตทำงานนะท่านก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดนะครับว่าจิตเนี่ยเป็นผู้สั่งการนะครับผ่านสมองซึ่งเป็นระบบที่รับคำสั่งการนั่นเองนะท่านจะเข้าใจว่าจิตสิ่งที่เราตรัสรู้เนี่ยนะครับอย่าไปสรุปง่ายๆด้วยความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่ย่อส่วนรวบรัดเข้ามาเพราะทุกวันนี้เครื่องมือวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถวัดจิตได้แล้วก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะวัดจิตได้ซึ่งเป็นนามธรรมที่ละเอียดไม่สามารถวัดมรรคผลนิพพานได้ไม่สามารถวัดนะครับสิ่งที่ละเอียดนะครับอย่างธรรมะนะหรือกิเลสได้นะครับซึ่งสิ่งนั้นจะต้องใช้จิตซึ่งเป็นนามไปดูไปตรวจวัดในสิ่งที่ละเอียดพอกันนั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ